สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายกิจการโรงแรมระดับ 3 ดาว ทำเลย่านพระสิงห์นะคะ อยู่ในคูเมืองด้านในค่ะ เป็นอาคารตึก 3 ชั้นนะคะ มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมเรียบร้อย ในตัวอาคารนะคะจะมีห้องพักรับแขก 12 ห้อง ห้องน้ำรับรองอีก 2 ห้องค่ะ แต่ละชั้นมี 4 ห้องนะคะ แล้วก็มีห้องใหญ่สำหรับทำเป็นเตียงโฮสเทลได้ 8 เตียงค่ะ ห้องนี้เป็นห้องตัวอย่างนะคะ เป็นห้องเดี่ยวค่ะ เฟอร์ครบมีห้องน้ำในตัว เป็นห้องแบบนี้มีทั้งหมด 11 ห้องนะคะ โรงแรมนี้ทำเลดีมากค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางห่างจากสนามบินเพียง 4 กิโลค่ะ ขึ้นมาโซนชั้น 2 นะคะ จะมีโซนห้องรับประทานอาหารแยกต่างหาก สำหรับชั้นบนสุดนะคะ จะมีห้องใหญ่สุดที่จัดเป็นเตียงโฮสเทลค่ะ มี 8 เตียงนะคะ ซึ่งภายในจะมีห้องสำหรับอาบน้ำ 3 ห้องค่ะ ห้องน้ำห้องที่เป็นห้องส้วมอีก 2 ห้องนะคะ โรงแรมนี้แนะนำนะคะ เหมาะสำหรับนักลงทุนหรือนักธุรกิจท่านใดที่กำลังมองหาโรงแรมขนาดกิจการไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ทำเลดีมาก อยู่ในย่านคูเมืองค่ะ ที่ตรงนี้แนะนำนะคะ หากท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ